พนักงานหญิงขยันทำงาน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ จนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ สุดท้ายโป๊ะแตก แอบยักยอกเงินร้านกว่า หนึ่งพัน ล้านวอน ประมาณ ยี่สิบสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน บาท ไปเที่ยวบาร์โฮส เรื่องช็อกวงการธุรกิจค้าปลีกในเกาหลี เมื่อพนักงานหญิงที่ขึ้นชื่อว่าขยันทำงานไม่เว้นแม้แต่วันหยุด และได้รับความไว้วางใจจนเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการร้าน กลับถูกเปิดโปงว่ายักยอกเงินครับ รายการ 사건반장 ทางช่อง JTBC เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน โดยผู้เสียหายคือคุณ A ชื่อสมมุติ เจ้าของบริษัทเสื้อผ้าที่มีหลายสาขาในโซล ซึ่งเล่าว่าเขาเคยไว้วางใจพนักงานหญิงคนนี้อย่างมาก เพราะเธอทำงานตลอดสัปดาห์ไม่เคยขาด จนสุดท้ายได้รับตำแหน่งเป็นผู้จัดการสาขาครับ ความจริงที่ซ่อนอยู่คือ พนักงานหญิงรายนี้ได้แอบถอนและยักยอกเงินร้านไปสะสมเรื่อยๆ และนำไปใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงส่วนตัว โดยเฉพาะการใช้บริการบาร์โฮส ซึ่งเป็นสถานบันเทิงที่มีผู้ชายคอยดูแลและให้ความบันเทิงกับลูกค้าครับ เรื่องนี้สร้างความตกตะลึงให้กับทั้งร้านและสังคม เนื่องจากภาพลักษณ์ของเธอก่อนหน้านี้ ถูกมองว่าเป็นพนักงานตัวอย่างที่ซื่อสัตย์และทุ่มเทให้กับงาน คุณเอเจ้าของกิจการเสื้อผ้า ได้รับพนักงานใหม่เป็นหญิงวัย สามสิบ สมมุติว่าชื่อ B เข้ามาทำงานในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม โดย B แสดงให้เห็นถึงความขยันขันแข็งเป็นอย่างมาก แม้ตารางงานปกติจะทำงานสัปดาห์ละ หก วัน แต่ถ้าร้านมีลูกค้าเยอะ เธอก็พร้อมที่จะมาทำงานเพิ่มในวันหยุดด้วยตนเองด้วยครับ นอกจากนั้น B ยังทำงานด้านการเงินอย่างแม่นยำ การคิดเงินไม่เคยผิดพลาด อีกทั้งยังเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี ทำให้คุณ A ค่อยๆ มอบความไว้วางใจอย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้เอง ปลายปีเดียวกัน คุณ A จึงตัดสินใจมอบหมายให้ B ดูแลร้านหนึ่งสาขาอย่างเต็มตัว และเลื่อนตำแหน่งเธอขึ้นเป็นผู้จัดการสาขาครับ สาขาที่ B ได้ดูแลนั้น ถือเป็นร้านที่ทำกำไรสูง เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าจะจ่ายด้วยเงินสด โดยมียอดขายขั้นต่ำต่อวัน ตั้งแต่ เจ็ด ล้านวอน ไปจนถึง สิบสาม ล้านวอน ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จนถึง สามแสนสี่หมื่น บาท แต่แล้วหลังจากที่ B ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้จัดการสาขา ยอดขายของร้านที่เคยทำกำไรสูง กลับลดลงอย่างผิดสังเกต ลูกค้าเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อคุณภาพการให้บริการ อีกทั้งยังเกิดเหตุการณ์ที่พนักงานภายในร้าน พร้อมใจกันลาออกเป็นกลุ่ม คุณ A รู้สึกถึงความผิดปกติ จึงตัดสินใจตรวจสอบกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งไว้ในร้านเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา และสิ่งที่เขาได้เห็นก็สร้างความตกตะลึงอย่างมาก ในภาพจากกล้องวงจรปิดถูกบันทึกชัดเจนว่า บี กำลังแอบหยิบเงินสดออกมาจากลิ้นชักเก็บเงิน และนำไปเก็บไว้กับตัวเอง บี ถูกเปิดเผยว่าซ่อนการยักยอกเงินอย่างแนบเนียน โดยการลบข้อมูลการขายผ่านระบบคืนสินค้า เพื่อทำให้ยอดขายและการชำระเงินดูเหมือนปกติ ตอนแรก บี ปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้ขโมยเงิน แต่เมื่อคุณ A อ้างว่าเห็นในกล้องวงจรปิด เธอก็ยอมรับความจริง โดยหยิบเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น วอน ที่ซ่อนไว้ในถุงเท้าออกมา พร้อมให้การว่าได้ขโมยเงินเดือนละ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านวอน ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสาม ล้านบาท เธอยังยอมรับว่าเริ่มเข้าถึงลิ้นชักเก็บเงินตั้งแต่ หนึ่ง ปี ห้า เดือนที่ผ่านมา แม้ไม่สามารถระบุจำนวนเงินที่แน่นอนได้ แต่รวมทั้งหมดคาดว่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านวอน เงินที่ขโมยมาทั้งหมดถูกนำไปใช้จ่ายจนหมด โดยค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จมไปกับบาร์โฮส และ B ให้การว่าเริ่มไปบาร์โฮสตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว และไปประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง แต่ละครั้งใช้เงินประมาณ สามถึงหก ล้านวอน หรือประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท และเธอยังใช้เงินไปกับการช้อปปิ้งแบรนด์หรู และมีการใช้บัตรเครดิตเกิน สิบ ล้านวอนต่อเดือนครับ บี ยังมีพฤติกรรมการทำงานที่ไม่เหมาะสมในฐานะผู้จัดการสาขา เช่น เธอไล่ลูกค้าออกจากร้านก่อนเวลาปิดถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เธอทำลายสินค้าใหม่หลายพันชิ้น เพียงเพราะการจัดสต็อกยุ่งยาก แม้บีจะสัญญากับคุณเอว่าจะชดใช้ความเสียหายทั้งหมด แต่ปัจจุบันเธอตัดการติดต่อและหลบหนีไป และเธอยอมรับเพียงเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านวอน ราว หกจุดเจ็ด ล้านบาท ที่โอนเข้าบัญชีตัวเองจากเงินยักยอกทั้งหมด คุณเอพูดว่าถ้าคำนวณเฉพาะเงินสดที่เสียไปอย่างเดียว ประมาณ หกร้อย ล้านวอน หรือประมาณ สิบหก ล้านบาท และถ้ารวมค่าของเสื้อผ้าที่ถูกทำลายด้วยแล้ว คาดว่าความเสียหายรวมสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านวอน หรือประมาณ สี่สิบ ล้านบาท เขาจึงเรียกร้องให้ตำรวจสอบสวนอย่างเข้มงวด และฝากข้อคิดถึงผู้ประกอบการรายอื่นว่า เจ้าของกิจการควรระวังการไว้ใจพนักงานมากเกินไปนะครับ เครดิต เจ ที บี ซี